คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ทรายจรดฟ้า ซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและ Africa
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย ซึ่งเรานำเสนอสารพันเรื่องน่ารู้จากภูมิภาคเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลาง และก็ Africa ครับ วันนี้พบกับผมนายณัฐสวัสดิ์สาลีนะครับ นักการทูตชำนาญการที่ปรึกษากอง Africa กรมเอเชียใต้ตะวันออกกลาง Africa แล้วก็มีพิธีกรร่วมวันนี้นะครับ คุณการระวีจิตองอาจครับ นักการทูตปฏิบัติการกอง Africa กรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและ Africa เช่นเดียวกัน ขอเชิญคุณการระวีเล่าให้ฟังดีกว่า วันนี้เรามาพูดถึงอะไรกัน
ได้เลยค่ะ ค่ะก็หลังจากที่เราได้นำทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับอ่ามุมมองหรือด้านต่างๆของภูมิภาค Africa แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทศกาลนะหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมานำเสนอในเรื่องของภาพยนตร์นะคะในภูมิภาค Africa นะซึ่งก็เชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักภูมิภาค Africa มากขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยทำไมเราถึงต้องมาพูดถึงเรื่องภาพยนตร์ในภูมิภาค Africa นะสาเหตุก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันก็มีความน่าสนใจไม่แพ้ภาพยนตร์จากฮอลลีวูดนะคะหรือว่าภาพยนตร์จากบอลิวูดเลยนะคะ โดยที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ใน Africa เนี่ยนะคะถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่นะถึงกับมีชื่อเรียกเป็นของตัวเองนะคะโดยที่มีชื่อเรียกว่านอลลีวูดนั่นเองนะคะซึ่งมันเป็นอุตสาหกรรมหนังของของประเทศไนจีเรียนะคะแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอแนะนำก่อนนะสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่รู้จักประเทศไนจีเรียนะคะประเทศไนจีเรียนะคะเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีป Africa นะแล้วก็เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในภูมิภาค Africa นะแล้วก็มีขนาดเศรษฐกิจนะคะเป็นอันดับที่หนึ่งของภูมิภาค Africa เช่นกันค่ะ
ใหญ่มาก
นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันเป็นอันดับที่หนึ่งของ Africa ด้วยนะก็เลยทำให้ไนจีเรียเนี่ยมีความน่าสนใจมากทีเดียวเลยนะคะ ทีนี้นะคะกลับมาที่อุตสาหกรรมหนังของไนจีเรียนะคะก็มีความน่าสนใจเช่นกันนะโดยว่ากันว่านะคะไนจีเรียเนี่ยเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์นะคะมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกนะคะโดยที่
อื ม
ผลิตปีละ สองพันห้าร้อย เรื่องต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะจุดขายของนอลลีวูดนะหรือว่าอุตสาหกรรมหนังในไนจีเรียนะคะก็คือว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ผลิตโดยการผลิตแบบต้นทุนไม่สูงมากนะคะแล้วก็เข้าถึงง่ายนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นการนำเสนอเรื่องราวของผู้คนในภูมิภาค Africa นะคะที่ทำให้เขามีความรู้สึกร่วมมากกว่าการนำเสนอเกี่ยวกับภาค Africa ของฮอลลีวูดนะซึ่งมักแสดงถึงแบบให้เห็นถึงเป็น Africa เนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีความแห้งแล้งมีผืนแผ่นดินกว้างใหญ่มีสัตว์ป่าหลากหลายแล้วก็มีความทุกข์ยากจากความยากจนต่างๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะอุตสาหกรรมหนังของไนจีเรียหรือว่านอลลีวูดนะคะก็มักจะมีการถ่ายทำที่เมืองลากอสค่ะซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของไนจีเรียนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนมาอยู่ที่กรุงอาบูจาค่ะ
อืมครับก็ได้ความรู้มากๆเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับนอลลีวูดซึ่งโอ้ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งคืออะไรครับที่ที่ทำอุตสาหกรรมใหญ่ที่สุด
เอ่อ เป็นบอลิวูดค่ะหรือ
บอลลีวูดของอินเดียนะครับโอ้โหใหญ่มากๆก็ให้เห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
Africa นี่ก็ใช่ย่อยนะครับมีความใหญ่ความหลากหลายทีนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ไนจีเรียนะครับที่เป็นผู้ทำภาพยนตร์ก็จะมีหลายประเทศด้วยกันที่ทำภาพยนตร์แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับรางวัลหลายประเทศด้วยกันนะครับก็จะมีเดี๋ยวให้คุณการวีช่วยโชว์ให้ดูนะครับก็ มี อย่างน้อยสามภาพยนตร์สามเรื่องด้วยกันนะครับของ Africa ประเทศต่างๆที่ได้รับรางวัลสาขาต่างๆนะครับจะมีของเรื่องแรกเลยนะครับเรื่อง Z นะครับจากแอลจีเรีย
อืม
ครับตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แล้วครับเขานำเสนอเรื่องราวเรื่องการเมืองในกรีซนะครับช่วงปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์มีการลอบสังหารผู้นำฝ่ายค้านมีการ เอ่อเขาเรียกว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของสังคมของกรีซในยุคนั้นนะครับ เอ่อเรื่องเกร็ดเนี่ยก็คือว่าแม้ว่ามันจะนำเสนอเรื่องราวของกรีซนะทำโดยภาพยนตร์ไนจีเรียแต่ว่า มันมีการ สะท้อนถึงสถานการณ์การเมือง ของประเทศแอลจีเรียและก็ประเทศในภูมิภาคหลายๆประเทศนะครับ ด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจมากๆนะครับเรื่องถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะ นำมาโชว์นะครับ
ได้
ก็เป็นเรื่อง อันอันที่สามในในตัวนี้นะครับเป็น Black and White in Colors นะครับ ซึ่งซึ่งชื่อเดิมภาษาฝรั่งเศสก็คือ La Victoire en chantant อันนี้มาจากโกตดิวัวครับภาพยนตร์โกตดิวัว ได้รางวัลเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับ ก็ เขานำเสนอเรื่องราวของ การที่ฝรั่งเศสนะเข้าไปเป็นเจ้าอาณานิคมในภูมิภาค Africa นะครับแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขา ก็แสดงให้เห็นด้วยว่าเนี่ยมันสงครามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับมันมีเรื่องนอกจากที่สงครามไม่สมเหตุสมผลแล้วยังมีการกระทบกระทั่งการปะทะกันทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็มีผลของสงครามนะครับที่เกิดขึ้นกับกลุ่มประเทศอาณานิคมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ค่อนข้างห่างไกลจากพื้นที่ที่เป็นสถานที่ที่เขาทำสงครามกันก็คือยุโรปนะครับว่า Africa ได้รับผลกระทบจากสงครามเหล่านี้อย่างไรโดยเฉพาะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่สาม ครับอันนี้ให้คุณการวีโชว์ให้ดูมันเป็นเรื่องซอซี่นะครับ ที เอส โอ เอส ไอ ซอซี่จาก Africa ใต้เมื่อ อันนี้ไม่นานมามากเท่าไหร่ก็คริสต์ศักราช สองพันห้า ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเป็นเรื่องที่ตรงกลาง อันนี้เนี่ย นำเสนอเรื่องชีวิตของซอซี่ซอซี่เนี่ยมันเป็นคำของ Africa นะครับ มีความหมายว่านักเลงหรือว่าเป็นอาชญากรนะครับ ก็เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งนะซดซี่คนหนึ่งที่เขาปล้นแล้วก็ จู่ๆเนี่ยชีวิตก็ผกผัน ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเด็กทารกคนหนึ่งแล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับมันมี ธีมการนำเสนอนะครับเรื่องที่ทำให้สะท้อนสังคมหลายๆเรื่องเช่นเรื่องการแบ่งแยกสีผิวและผลกระทบนะครับ เพราะว่า Africa ใต้เนี่ยก็จะเคยปกครองด้วยระบบอพาร์ไทด์ อพาร์ไทด์ที่เขาแบ่งแยกกันเลยขาวอยู่ส่วนขาวดำผิวดำอยู่ส่วนผิวดำนะครับแล้วมันทำให้ เขาเรียกว่าประเทศพัฒนาอย่างไม่เท่าเทียม มีเรื่องความยากจนนะครับแล้วก็มีเรื่องของประชาชนของ Africa ใต้เองที่เขาพยายามต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับก็เป็นธีมของการนำเสนอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณการวีภาพยนตร์เนี่ยมันน่าสนใจเพราะอะไรมันเป็นมันเป็นการบอกเล่าชีวิตของคนความรู้สึกนึกคิดวัฒนธรรมนะผ่านภาษาผ่านสิ่งที่เห็นผ่านเรื่อง การแต่งกายต่างๆมัน มันทำให้เราเห็นภาพในไปทุกเรื่องเลยนะฮะมันมันคือการสะท้อนภาพสังคมและวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆนะครับเนี่ยคือข้อดีฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนอกจากเรื่องเหล่านี้เนี่ยที่ที่ให้ยกตัวอย่างเนี่ยอยากจะขอนำเสนอ ภาพยนตร์นะครับของ Africa ที่ น่าสนใจมีอยู่สองเรื่องด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ ทั้งสองเรื่องก็เคยถูกนำมาฉายในเทศกาลงานฉายภาพยนตร์นะฮะงาน Movie Screening โดยสถานเอกอัครราชทูตสองแห่งด้วยกันนะครับที่อยู่ในประเทศไทย เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องที่ฉายโดยสถานเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยและอีกเรื่องหนึ่งก็คือฉายโดยสหรัฐ Africa ใต้ สถานทูตสหรัฐ Africa ใต้ประจำประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเดากันได้แล้วว่าเป็นภาพยนตร์สัญชาติอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะเริ่มจากภาพยนตร์ของ สถานเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยก่อนเลย
โมร็อกโก
อันนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องอดัม อดัมเนี่ยเป็นหนังของโมร็อกโกนะครับ คน ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ผู้กำกับเนี่ยคุณมาริยัมตูซานีมาริยัมนะครับเขาเป็นผู้กำกับหญิงนะครับ เขาเขาบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าสร้างจาก สิ่งที่เขาเคยมีประสบการณ์ตรงมา คุณทูซานีเนี่ยเคยมีหญิงสาวท้องแก่มาขออาศัยอยู่ด้วยนะครับ แล้ว งั้นเนี่ยเรื่องนี้มันมันมันสะท้อนอะไรมันเล่าอะไรน่าสนใจเพราะว่า ผลงานกำกับของเขาเรื่องนี้นะครับ ทำให้เขาเนี่ย ทำให้เป็นตัวแทนภาพยนตร์โมร็อกโกเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้า ก็คือปี สองห้าหกสอง นะครับ ถือว่าภาพยนตร์ใน Africa เนี่ยก็น่าสนใจมากๆในเรื่องนะครับต้องเล่า เริ่มด้วยหญิงม่ายคนหนึ่งชื่ออับลา เขาเป็นคนทำเบเกอรี่ทำร้านขายขนมนะครับ จู่ๆก็มีซาเมียผู้หญิงที่เป็น สตรีท้องแก่หรือ ตั้งครรภ์ ใกล้จะคลอดแล้ว เข้ามาขออาศัยอยู่ด้วยนะครับ ฉากนี้เกิดขึ้นในนครคาซาบลังกาซึ่งไม่ใช่เมืองหลวงเมืองหลวงคือกรุงราบัตแต่ว่าคาซาบลังกาจะอยู่ใกล้ๆเขาเรียกเป็นเมืองหลวงทางด้านเศรษฐกิจอยู่ติดทะเลมีการค้าขายแต่ว่าไอ้พื้นที่คาซาบลังกาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นคาซาบลังกาที่ค่อนข้างแบบเจริญน้อยหน่อยจะเป็นค่อนข้างแบบ traditional ค่อนข้างคนค่อนข้างเคร่งเรื่องวิถีชีวิต ด้านศาสนาด้านอะไรก็ตาม เรื่องนี้สะท้อนอะไรสะท้อนว่าประเทศคือจริงๆมันเป็นเรื่องของผู้หญิงเนาะผู้หญิงเกือบทั้งเรื่องเลยแต่ว่าเขานำเสนอได้น่าสนใจมากว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ที่อยู่ในโลกของมุสลิมแล้วก็ทำให้เห็นว่ามันก็จะมีข้อจำกัดหลายอย่างในการใช้ชีวิตในการเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็มีลูก เขาการเป็นหญิงม่ายเนี่ยผู้ผู้ชายสามีเสียชีวิตเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงหญิงม่ายเนี่ยก็ลำบากแล้วนะครับคุณคุณอับลาที่เขาทำร้านขนม ทีนี้เนี่ยเขามาเจอคนที่อยู่ในสถานะที่ลำบากยิ่งกว่าก็คือ ซาเมียซาเมียเขา เขาท้องแก่แล้วเขาไม่สามารถบอกได้ว่าใครคือพ่อของเด็ก เขาบอกไม่ได้แม้กระทั่งคนในครอบครัวของเขาเพราะว่าไม่ไม่สามารถมีใครช่วยเหลือได้คือคือแสดงว่าเป็นเป็นเขาอาจจะเป็นบุตรนอกสมรสคือไม่รู้เราก็ไม่รู้ข้อจำกัดในในเรื่องนี้ภาพยนตร์ไม่ได้บอกนะครับว่าผู้ชายคือใครและผู้ชายสถานะแต่งงานแล้วหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเป็นเรื่องที่เขาเรียก suspense นะครับ เรื่องนี้เขา ประสบเขาเรียกว่าไง ทางเลือกครั้งสำคัญในชีวิตเพราะว่า คือบุตรเนี่ยที่ไม่มี ไม่มีบิดาหรือว่าไม่สามารถระบุได้ว่าใครคือบิดาเนี่ยเกิดโดยผู้หญิงก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นแม่ แต่ว่าเมื่อไม่มีพ่อเนี่ย เด็กจะไม่มีนามสกุลชื่อพ่อนะครับซึ่งปกติเนี่ยในในทางวัฒนธรรมมุสลิมเนี่ยเขาจะเขาจะมีชื่อชื่อพ่ออยู่ในอยู่ในนามสกุลด้วยอันนี้มันเริ่มตั้งแต่การเกิดเลยว่าตั้งแต่เกิดเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นลูกไม่มีพ่อหรือเปล่า นะครับมันเป็นมันเป็นเรื่องที่คนเป็นหญิงหญิงหญิงที่ท้องแก่ใกล้คลอดเขาก็ต้องคิดหนักว่าเออลูกเขาอะ มันจะต้อง เจออะไรในอนาคตเขาจะโดนแบบเป็นบาดแผลทางสังคมตั้งแต่เกิดโดยเพราะโดยเพราะแม่พ่อแม่เขาหรือเปล่าเขาเขายังคิดอยู่ว่ายังไง คิดถึงกระทั่งว่า จริงๆไปคลอดแบบหนีไปคลอดโดยแบบเป็นนิรนามนะฮะไม่ทราบทั้งชื่อพ่อทั้งชื่อแม่ให้เป็นลูกกำพร้าไปเลย ยังจะดีกับลูกสักกว่าเมื่อเมื่อโตขึ้นมาสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมนะครับว่ามีแม่พร้อมเลี้ยงลูกพร้อมดูแลแต่สังคม ไม่มีไม่มีเรียกว่านโยบายหรือหรือว่าค่านิยมทางสังคมที่สนับสนุนหรือให้กำลังใจ ทำทำให้ผู้หญิงแบบนี้เนี่ยและลูกเนี่ยมีที่ยืนในสังคมได้นะครับ ก็ เรื่องนี้จริงๆแล้วนะคุณการวีท่านทูตโมร็อกโกเนี่ยให้เกรดที่ดีมากเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้มันสะท้อนสังคมที่นำไปสู่การ เอ่อตรากฎหมายใหม่เขาเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแล้วแล้วก็คนที่เขาอยู่ในสังคมมุสลิมอะไรของโมร็อกโกเนี่ยเขาต้องมาคุยกันแล้วเขาก็เขาเลยออกกฎหมายที่ คุ้มครองสิทธิสตรีมากยิ่งขึ้นทำให้เวลา ผู้หญิงท้องมีลูกแล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ว่าด้วยวิธีการใดก็ตามเนี่ยเขาสามารถ เรียกร้องให้ศาลเนี่ย สั่งนะครับให้ ให้บุตรเนี่ยใช้ลูกใช้ชื่อของบิดาคนนี้ได้นะครับทำให้โตขึ้นมาในสังคมก็คือคือจะมีชื่อสกุลของบิดา ทำทำให้ไม่เป็นลูกกำพร้าแล้วก็ทำให้แม่ยังสามารถอยู่กับลูกได้อันนี้ก็เป็นก็ถือว่าเป็นพัฒนาการทางกฎหมาย ซึ่งท่านทูตบอกเลยว่ามันเป็นมันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้โมร็อกโกค่อนข้างเป็นประเทศที่ liberal หรือว่ามีความคิดแนวเสรีนิยมเมื่อเทียบกับประเทศมุสลิมอื่นๆ
อือฮึ ค่ะ
ครับเนี่ยก็คือมันสิ่งบางอย่างถูกต้องทาง ทางทำนองคลองธรรมหรือทางแบบ จริยธรรมทางมโนธรรมอะไรต่างๆแต่ว่ามันมีเรื่องข้อจำกัดด้านศีลธรรมด้านจริยธรรมทางศาสนาอะไรมาเกี่ยวข้องแล้วมันเป็นแบบเป็นสิ่งที่ clash กันอ่าสิ่งที่มันไปด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะพอดีการการที่มีกฎหมายเข้ามาช่วยมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งในการคลี่คลายเรื่องเหล่านี้ในสังคมนะก็ก็ถือว่าน่าสนใจต้องติดตามพัฒนาการทางกฎหมายของแล้วก็เรื่องของสตรีและเด็กในโมร็อกโกต่อไปแต่ว่าถือเป็นพัฒนาการที่ดีครับ
ค่ะ
ครับต่อไปนะครับของคุณการละวีจะเป็นภาพยนตร์ของประเทศ
ใช่ค่ะ
Africa ใต้โอเค
Africa ใต้ค่ะ อ่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็อ่าชื่อว่า Tour Boats นะหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือเป็นอ่า
โตโตส
Dream Forest นะคะ อ่าโดยที่หนังอ่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เคยถูกอ่านำมาฉายนะคะในงาน Movie Screening ของสถานทูต Africa ใต้ในประเทศไทยนั่นเองนะคะทีนี้อย่างที่คุณนัทเคยบอกว่าหนังเนี่ยมันก็นำเสนอเรื่องราวแง่มุมต่างๆแล้วก็รวมถึงวัฒนธรรมในประเทศนั้นๆใช่ไหมคะเรื่อง Dream Forest ก็เช่นกันค่ะเขาได้นำเรานะคะโฟกัสนะไปที่ชีวิตนะคะของชุมชนในป่าไนส์นาของ Africa ใต้ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะโดยที่ภาพยนตร์เนี่ยเล่าเรื่องราวของคาโรลีเอนานะซึ่งเป็นเด็กสาวที่ยากจนนะคะซึ่งอาศัยอยู่กับคุณแม่ของเธอนะแล้วก็ต่อมาเนี่ยเธอได้พบรักกับผู้ชายคนหนึ่งนะแล้วก็ต้องออกมาจากป่านะเพื่อที่จะมาอาศัยอยู่ในเมืองนะซึ่งก็จะนำพาไปสู่ความขัดแย้งในตัวเองแล้วก็นำมาสู่การที่คาโลคาโรลีเอนาเนี่ยต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะเรื่อง Dream Forest เนี่ยมันเป็นหนังของ Africa ใต้นะคะซึ่งสร้างขึ้นจากนวนิยายชุดนะคะที่ได้รับความชื่นชมชื่นชมมากนะชื่อว่า Forest Novel นะคะของดารินมัตทีนะซึ่งเป็นนักเขียนชาว Africa ใต้ค่ะ โดยที่นวนิยายชุดเล่มนี้มีทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะแล้วก็ setting ของเรื่องเนี่ยก็เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณป่าไนส์นานะคะแล้วก็หนังสือชุดของเธอเนี่ยได้รับการแปลเป็นสิบสี่ภาษาแล้วก็มียอดขายมากกว่าหนึ่งล้านเล่มทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้เองนะสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าได้ถ่ายในพื้นที่จริงค่ะก็คือถ่ายในบริเวณป่าไนส์นานะคะแล้วก็อีกอีกหนึ่งความน่าสนใจก็คือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์ที่ใช้ภาษาแอฟริกันในการดำเนินเรื่องนะคะซึ่งภาษาแอฟริกันเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดภาษาราชการของ Africa ใต้นะคะถ้าจะให้ขยายความเกี่ยวกับภาษาแอฟริกันเนี่ยก็คือเป็นภาษาที่มีความใกล้เคียงกับภาษาดัชนะแล้วก็ถูกใช้ในอาณานิคมของดัชในช่วงศตวรรษที่สิบแปดนะคะปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการใช้ภาษาแอฟริกันใน Africa ใต้นะคะนามิเบียบอตสวานาแซมเบียแล้วก็ซิมบับเวนะคะโดยที่ ในปีคศสองพันสิบนะคะก็มีการประเมินว่าน่าจะมีผู้ใช้ภาษาแอฟริกันทั่วโลกประมาณอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ล้านคนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาเล่าเรื่องราวของคนที่อยู่ในป่าไนส์นาใช่ไหมคะทางตอนใต้ของ Africa ใต้โดยที่เรื่องราวของผู้คนในชุมชนในป่าไนส์นาเนี่ยก็จะเริ่มต้นนะคะเมื่อประมาณคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะคะโดยโดยที่มีการเริ่มอพยพมาตั้งอาณานิคมของชาวดัชนะคะแล้วก็ในบริเวณดังกล่าวเนาะแล้วก็ชาวอาณานิคมเนี่ยก็จะดำรงชีพนะคะโดยการ ทำงานในอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยความต้องการในการใช้ไม้เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นมากนะไม่ว่าจะเป็นใช้ในการสร้างเมืองนะคะหรือว่าใช้ในการ ในอุตสาหกรรมต่างๆนะซึ่งมันเป็นตัวขับเคลื่อนอุตสาหเศรษฐกิจของ Africa ใต้ในเวลานั้นๆนะคะทำให้บริเวณดังกล่าวในช่วงเวลาตอนนู้นในอดีตเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองมากนะแต่ว่า ก็ได้นำมาสู่การตั้งขึ้นของชุมชนที่อาศัยอยู่ในป่าไนส์นาหรือว่าที่เราเรียกว่าเป็น Knysna Woodcutter นะคะแต่ว่า ถึงแม้ว่าอุตสาหกรรมในตอนนั้นเนี่ยมันจะรุ่งเรืองมากนะคะแต่ว่าคนที่อาศัยอยู่ในป่าไนส์นาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีความยากจนนะขัดกับการที่พวกเขาเนี่ยเป็นปัจจัยในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้อุตสาหกรรมใน Africa ใต้นะคะ ทีนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าเป็นกลุ่ม poor white นะคะหรือเป็นกลุ่ม ชาวผิวขาวนะที่มีสถานะที่ยากจนนะคะ โดยเรื่องนี้เนี่ย รัฐบาลของ Africa ใต้เนี่ยก็ได้เริ่มเข้ามาจัดการนะคะในปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะคะรัฐบาล Africa ใต้เนี่ยก็มีการใช้พรบป่าไม้นะคะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีขึ้นนะคะเพื่อกำกับชุมชนในป่าดังกล่าวนะแล้วก็กำหนดให้คนที่อาศัยอยู่ในป่าเนี่ยต้องมาลงทะเบียนกับภาครัฐนะคะแล้วก็มีการห้ามไม่ให้ผู้อื่นเนี่ยมาอาศัยอยู่ในป่าเพิ่มเติมนะคะซึ่งนั่นเองเนี่ยกฎพรบฉบับนั้นเองเนี่ยก็เป็น จุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดของ forest settlement ของ Africa ใต้ค่ะ
ภาพยนตร์อะไรต่างๆเนี่ยเขาสะท้อนอะไรนี่อันนี้ที่ให้เห็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ หนังเรื่องอดัมนี่ก็คือทางทางตอนเหนือเลยนะครับนี่คือ Africa เหนือถือว่าเป็นหนังผู้แทนของ Africa เหนือแล้วตอนในเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยเขาก็พูดด้วยภาษาอาหรับ
อืม
ส่วนนี้เนี่ยตอโบสเนี่ยก็เป็นหนังที่พูดภาษาแอฟริกันของทาง Africa ใต้แต่เป็นเรื่องของคนขาว
ค่ะ
นั้นก็จะน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่ง แล้วเขาเรียกว่าไงมันเป็นการสะท้อนสังคม ที่เกิดขึ้นสังคมแบบ traditional อีกอันนึงนี่เป็นเรื่องเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จริงในอดีต
อืม ใช่ค่ะ
นะมันเป็นการบอกเล่าประวัติศาสตร์ได้นะครับจริงเราก็มาช่วงท้ายของรายการแล้วล่ะอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ฟังเราสองคนเนี่ย นำเสนอนี่แค่ตัวอย่างเพราะว่ามันไม่ใช่ ภาพยนตร์ทั้งหมดใน Africa มีความหลากหลายเราก็ยังไม่ได้นำเสนอหลายภูมิภาค
ค่ะ
มันมีทั้ง Africa ตะวันออก แล้วก็มีทั้ง Africa ทางตะวันตกอื่นๆนะครับหนัง Africa เองไม่ได้ประกอบด้วยคนดำกับคนขาวก็จะมีคนสีผิวผสมมีอะไร
อืม
นี่คนอาคนที่เป็นมุสลิมวัฒนธรรมอาหรับนะเราก็เลือกมาให้ให้หลากหลายให้เห็น อย่างที่เราบอกว่ามันคือมันคือเรื่องที่สะท้อนสังคมวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคุณดู ดูเสร็จกลับเราสามารถกลับมาคิดถึงสังคมไทยได้ สิ่งที่สังคมไทยเป็นแตกต่างจากสิ่งที่เขาเป็นในสังคมของเขาอย่างไรนะครับบางเรื่องเป็นเรื่องที่เราในสังคมไทยเราอาจจะมองไม่ดีสังคมเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องดี บางเรื่องในเรื่องสังคมเราอาจจะมองว่าดีสังคมเขาอาจจะมองว่าไม่ดี อันนี้มันเหมือนมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันในทางอ้อม แล้ว เมื่อบางอย่างเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงครับเราอยู่ในวัฒนธรรมเราเราเราว่าเราเห็นปัญหาบางอย่าง เราอาจจะหาทางออกทางแก้ ประเด็นต่างๆในวัฒนธรรมของเราอาจจะไม่ได้เราอาจจะเห็นมันเมื่อดูหนังภาพยนตร์ของประเทศอื่นก็ได้เช่นภาพยนตร์ของ Africa ของ โมร็อกโกเองเขาก็ ในในเรื่องเขาก็ไม่ได้เสนอ solution ว่ามีทางออกอะไรในสังคมแต่ว่าเมื่อเราเมื่อเราอยู่ในสังคมเช่นสังคมที่ไม่ได้เป็นสังคมมุสลิมจะเป็นสังคมศาสนาอื่นอะไรเขาก็อาจจะไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นประเด็นเลยก็ได้ใช่ไหมครับเรามันทำให้เรารู้จักเขารู้จักเรา ในเบื้องลึก เอ่อได้มากขึ้นพอสมควร การมันเหมือนการที่เราไปนั่งอยู่ในจิตใจคนนะครับ แล้วก็แล้วมันยังทำให้เราสามารถคิดย้อนกลับมาถึงตัวเราเราคือใครเราคือคนของสังคมอะไรสังคมเรามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรเวลาเรานำเสนอเรื่องต่างๆเนี่ยนี่คือนี่คือการการชมภาพยนตร์ของประเทศของกันและกันมันก็เป็นเรื่องการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเพราะฉะนั้น ไทยเราเช่นกันนะครับเวลาเรามีภาพยนตร์ดีๆเราทุกครั้งที่มีโอกาสเนี่ยเราก็จะนำไป จัดชมให้ให้ประเทศต่างๆผู้ชมประเทศต่างๆได้ได้ได้ไปดูด้วยหนังดีๆของไทยหนังที่นำเสนอวัฒนธรรมของไทยหนังที่มีความเป็นไทยแล้วก็ อะไรที่ติดอันดับตลาดโลก หนังไหนที่มีโอกาสเข้าชิงรางวัลออสการ์อันนี้ก็เหมือนกันเราก็อยากไปนำเสนอนำเสนอสู่สายตาประชาชนของเขา มันเป็นเรื่องของ คน Africa นะครับก็อยากจะรู้จักเรามากขึ้นเราก็นำเสนอผ่านทางภาพยนตร์ ทำยังไงคนไทยเราถึงจะรู้จัก Africa ได้มากขึ้นนอกเหนือจากการไปท่องเที่ยวนอกเหนือจากการนะครับรับฟังรับชมรายการหรืออะไรต่างๆดูภาพหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็เนี่ยแหละครับภาพยนตร์เนี่ยแหละขอแนะนำเลยใช่ไหมครับคุณการวี
ใช่ค่ะ
ครับต้องขอบคุณนะครับวันนี้ก็เรา
ใช่
คิดว่าท่านผู้ฟังน่าจะได้รับความรู้ได้รับอะไรต่างๆมากพอสมควรเลยนะครับ ยังไงทุกท่านนะครับฝากไว้ ท่านมีภาพยนตร์ Africa ในดวงใจกันหรือยัง นะครับ ก็มีมีอะไรมี feedback อะไรต่างๆเล่าให้เราฟังกันได้นะครับและเดี๋ยวเราอาจจะไปติดตามชมภาพยนตร์ Africa เหล่านี้ครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยนะครับสารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้เอเชียกลางตะวันออกกลางและ Africa ในตอนของ Africa ของเราผมกับคุณการละวีจิตองอาจนะครับขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ